แม่โก้ใช้แบบนี้ค่ะ สมัยก่อนสื่อสื่อยังยังไม่ได้เยอะมากมาย แล้วเราก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเนาะ ก็แม่โก้ใช้ในลักษณะนี้ ใช้เหมือน อ่า เวลาแม่โก้จะฝึกลูกพูดนะคะแม่โก้จะใช้แนวทางการรวมประโยคเหมือนตอนที่เราเรียน
อือๆ ๆ ๆ ๆๆ
subject บวก verb บวก object อ่า I love you ฉันรักเธอก็เหมือนกัน หาประธานมาตัวหนึ่ง หากริยามาตัวหนึ่ง หากรรมมาตัวหนึ่งไม่มีกรรมไม่เป็นไร ยกตัวอย่าง แม่กินข้าว มิกกี้ดื่มนม ถ้าอยากให้ลูกพูด ข้อที่หนึ่งเบื้องต้นลูกต้องมีคลังคำศัพท์อยู่ในตัวแล้วค่ะ ลูกต้องมีคำ
อืม
ถ้าไม่มีศัพท์จะพูดได้ยังไงถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคลังคำศัพท์ต้องมีระดับหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเราจะหาศัพท์จากไหนมาให้ลูกล่ะ ก็ในบ้านไงคะ ในบ้าน อย่างสมมติ อ้าว มิกกี้กินข้าว พูดลอยๆ ลูกจับไม่ถูกหรอกค่ะนะคะ แต่ถ้าลูกมันนั่งอยู่กับเรา มิกกี้กิน กิน ก็คือว่าให้เขาเห็นชัดเจนในเรื่องของคำศัพท์ไปเลย แต่นี้แม่โก้ขออนุญาตแชร์นะคะ ก็คือตรงนี้
ค่ะ
อืม นี่คือครั้งแรกค่ะนะคะ ที่แม่โก้อะ
อืม
get idea ในการฝึกลูก ก็คือทำเป็นประธานก็คือแม่โก้
ค่ะ
กริยาก็คือทำ
ค่ะ
อ่าทำอะไร อ่า นี่ค่ะทำกับข้าวนะคะ เพื่อให้ลูกอ่ะ
อื ม
อ่า รู้จักสร้างประโยคว่าใครทำอะไรที่ไหนนะคะ ตรงนี้ อ่า ทีนี้ปุ๊บเนี่ย การสร้างประโยคนะคะ ใครเนี่ยไม่ต้องไปหา อ่า ภาพที่สวยงามหรอก ใครเนี่ยเอาคนที่เขารัก เอาคนที่เขาชอบ เพราะเขาอะอยากจะดู เขาจะเขาชอบมองในสิ่งที่เขาชอบ ลูกรักพ่อก็เอาลูกพ่อ ลูกรักแม่ก็เอาลูกแม่
อืม
อ่า แม่ทำอะไร มิกกี้ทำอะไรนะคะ แล้วก็ใส่คำกริยา แล้วก็หาคำ ทีนี้ประโยคก็จะเริ่มมานะคะ หรือ
ค่ะ
เอาของเป็นชิ้นเป็นอันเลยค่ะนะคะ อ่า เช่น อ่า ตัวมิกกี้ แล้วก็จับ เราอาจจะทำมือก็ได้จับ แล้วอะไรจับเมาส์ อ่ะ ก็เหมือนเป็นการสร้างประโยคโดยเอาสามอย่างมาเรียง
อืม
เรียง เรียงต่อหน้า หรืออาจจะใช้ flashcard ขึ้นมาก็ได้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของ flashcard ที่จะฝึกลูกหรือสร้างคำหรือ flashcard ใดๆก็แล้วแต่นะคะ แม่โก้เจอมาแล้ว เวลาเราจะฝึกลูกอ่ะ เราอย่าทำของที่ฝึกมากองไว้ตรงหน้าให้เยอะๆ ให้ลูกเห็นว่า โอ้โห จะต้องอยู่กับไอ้กองเนี่ยแน่เลย อ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาจะฝึกลูกอ่ะ ต้อง ต้องแบบอย่าให้เขาเห็นอะไรที่มันเยอะมาก เพราะเขาจะคิดว่าเขาจะถูกอยู่กับสิ่งนี้นานนะคะ ก็ดึงมาเท่า เท่าที่ ที่จำเป็นจะต้องใช้นะคะ อันนี้ในเรื่องของการสร้างคำแล้วก็สร้างประโยคมารวมกันให้
ค่ะ
ให้ลูกพูด ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ทำ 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 ทำบ่อยๆ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวก็จะได้เอง เริ่มจากของในบ้านก่อน ก็คือสร้างประโยค
Okay, okay, okay.